ใช้ปลาดุก โอ้ มาแล้ว มาแล้ว ตุ่ม โอ้ ตัวใหญ่แล้ว พอกินแล้วนี่
ปลาดุกอันนี้บ่ได้กินจักตัวเลยปลาดุกน้อยปลาดุกอีเอ็นน่ะผมมาเลี้ยง ออกกระซังเบิดเลย
อยู่ในสระแหละ
เออ
ออกซะอย่างออกก็อยู่ในสระแหละ
สภาพกัดเบิดอะดิ
มันสภาพมันอยู่บ่ออกหมดแล้วมั้งสภาพ
ภาพอยู่เนี้ย
ฮะ
สภาพมันอยู่นี่แหละ
ใส่เบิ่งชัดๆเบิ่ง โอ้ใหญ่แล้วนั่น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  โตแล้วครับพี่น้อง ดูข้างนี้ดิ สารพัดปลา ทุกชนิดรวมตัวอยู่ในนี้หมด บรรยากาศยามเช้า โอ้โห ตะวันขึ้นแล้ว นู่น ปลาข้าว สวนเกษตรพอเพียง ดู ดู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  โอ้ย ต้นกล้วยหอม กำลังขึ้นสวยเลย โอ้ย โอ้ยแดดส่องเลยเด้อพี่น้องเอ้ย สวนกล้วย เกษตรพันธุ์ใหม่ลองทำครับ ผู้ใดมีแนวคิดดีๆก็บอกแน่เด้อครับเฮ็ดจั่งใดนี่ ลองเฮ็ดครับ เพิ่งแต่เฮ็ดแต่ปีแรก บ่ฮอดปีดอก 5-6 เดือนนี่ล่ะ ต้นเงาะ ต้นเงาะกำลัง ทางนี้ โอ้ย ปลาเขาอะไรจะได้เกี่ยวแล้วล่ะ อีกจักอาทิตย์กว่าๆ นี่ก็ได้เกี่ยวหมดแถวนี้พี่น้องเอ้ย ต้นบักพร้าว มะพร้าวน้ำหอม ราชบุรี ทางนี้ก็มีบักพร้าว พร้าวติดกับบ่อปลา โอ้ย ปลามาแล้ว ให้อาหารไปวังหนึ่ง คือแล่นมาหาอีกล่ะบัดนี้ โอ้ ล้นสระแล้วบัดนี้ พู้น คอกวัว มีคอกวัว อันนี้ไก่พันธุ์ไข่ครับ เลี้ยงไว้ 30 โต ไข่คู่มื้อ พอได้อยู่ได้กิน อันนี้ก็วัวฟาร์มครับ หนึ่งโต สองโต สามโต สี่โต ห้าโต หกโต อันนี้ตัวใหม่ครับ เพิ่งมาครับ ตัวใหม่เพิ่งมา มือใหม่ กำลังเฮ็ดเด้อครับ ยังบ่ทันเป็นปานใดดอก ทางนี้ก็ในกระชังก็มีเด้อครับ ปลา ปลาหมอ ปลาเข็งเนี่ยละ บ้านเฮาเอิ้นปลาเข็ง ปลาเข็งพันธุ์ ปลาดุก เบิ่งบรรยากาศงามๆ ตอนเช้าพี่น้องเอ้ย เบิ่ง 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 ปลาเขา โอ้ย กลางเดือนนี้ก็จะได้เกี่ยวแล้วล่ะนี่ โอ้ย ปลาเขา บรรยากาศงามขนาดเลย สุดยอด บ่มีปลาบ่ โอ้ย ฮอยปลามันบืนเด้นี่ โอ้ ฮอยวนด้วยฮอยปลา โอ้ย ลงไปบ่ได้ จะไปเบิ่งปลา มีหมดทุกอย่าง แต่ว่ายังเป็นมือใหม่ครับ เพิ่งจะเฮ็ด โอ้เบิ่งบรรยากาศฟังนี่นะโอ้ย สะท้อนแสง สะท้อน ปลาเขา เป็นสวนของน้องสาวครับ อยู่บุรีรัมย์อำเภอนางรองครับ เป็นมือใหม่กำลังหัดเฮ็ดคือกันล่ะครับ เพิ่งเฮ็ดได้ครึ่งปี6 เดือนประมาณ6 เดือน ยังบ่ได้สมบูรณ์แบบหรอกครับเพิ่งแต่สิลองเฮ็ด ยังศึกษาอยู่ครับผู้ใดมีแนวคิดดีๆก็บอกนะครับว่าเฮ็ดแบบใด ลองเฮ็ดไปนำ ศึกษาไปนำครับ เรียนรู้กำลังเรียนรู้ แต่ปลาก็เต็มบ่อเลยบัดนี้ เต็ม ปลาน่ะหลายอยู่ นี่ก็ต้นกล้วย ทุเรียนก็สิรอดบุนี่ไผมีวิธีบอกนะครับ มือใหม่ กล้วยนะครับ งามอยู่ต้นกล้วย นี่ก็กล้วย โอ้ยสะท้อนแสง ต้นกล้วยอันนี้ พูดกับปลากล้วยลงกล้วยไว้ โอ้ อันนี้ก็เอิ้นกล้วยหอม พันธุ์นี่มาแต่ปทุมเนี่ย ต้นทุเรียน หม่องนี้ก็สิไถปลูกหญ้าไว้ให้งัว ปลูกหญ้างัว พุ้นละ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ มือใหม่กำลังลงมือเฮ็ดปีแรก ว่าสิเห็นผลส่ำใด ฝากติดตามแหน่เด้อครับ ติดตามดูตอนต่อไป โอ้ โอ้ ได้เวลาแล้ว เห็นบ่ได้เลย ย่างมาหาเลย นึกว่าสิให้อาหาร ยังบ่ทันฮอดเวลาครับ ฝากกดติดตามแหน่เด้อครับ น้องใหม่กำลังเฮ็ด จั่งใดก็คอมเมนต์มาได้เด้อครับ บอกสอนแหน่